ภูเก็ต เกาะศักดิ์สิทธิ์แห่งแผ่นดินไทย ทุกปีจะมีพิธีกรรมโบราณอันยิ่งใหญ่ ผู้คนหลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศ กว่าร้อยปีที่พลังศรัทธาและความเชื่อไม่เคยจางหาย ประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต ไอเดียทีวี แปด ร่วมถ่ายทอดสดประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง สอง ตุลาคมนี้ ตลอด เก้า วัน เก้า คืน ชมพิธียกเสาโกเต็ง ตื่นตากับพิธีอิวเก้ง แห่พระรอบตัวเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก การแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ของเหล่าเทพนับพัน ร่วมสนับสนุนประเพณีศักดิ์สิทธิ์โดย
พฤกษาวิวภูเก็ต บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัด เทสโก้โลตัส บริษัทในเครือพนาสนกรุ๊ป กระเบื้องสุขภัณฑ์และก๊อกน้ำ Cotto พัดสอนและเดอะแพลนกระทู้ป่าตอง อันดาโฟกัส ไซมอนสตาร์คาบาเร่ ดิแอตติจูดคลับ น้ำดื่ม เอส พี เอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรดมอส คุณอัญชลีวานิชเทพบุตรและคุณเรวัตอารีรอบ นิวกี่เอนจิเนียริ่ง และ
See what the world see.
Something that can impress the world must be extraordinary. Cotto has received international awards, which guarantee an even higher standard than ever. Today, the entire planet speaks the same language. Cotto does not follow, but sets the new global trends, understands the needs before they emerge, and develop new design and technology that meets all those needs. Cotto, the world's leader in tiles and sanitary ware.